ทางด้านพ่อเมืองนครสวรรค์เองยังคงลงพื้นที่มอบสิ่งของให้แก่ผู้ป่วยติดเตียงในพื้นที่อำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ นายธนาคมจงจิระผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์พร้อมด้วยนางอุศนีจงจิระนายกสภากาชาดจังหวัดนครสวรรค์มอบสิ่งของให้แก่ผู้ป่วยติดเตียงที่อำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์จำนวน2รายได้แก่นายสาธิตวันแก้วอายุ 22 ปีบ้านเลขที่ 85/2 หมู่ 2 ตำบลผู้นกยูง อำเภอตากฟ้า จังหวัดนครสวรรค์ โดยนายสาธิตค่ะมีอาการป่วยเป็นโรคเยื่อหุ้มสมองอักเสบ มีการอักเสบติดเชื้อที่ก้านสมอง ทำให้การทำลายที่เนื้อสมอง ติดเตียงไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตนเองได้ โดยมีนางหทัยผู้เป็นมารดาคอยดูแลอย่างใกล้ชิด ส่วนอีกรายค่ะคือทางด้านของนายอนุวัฒน์กุลเกตอายุ 18 ปี อยู่บ้านเลขที่ 4/2 หมู่ 5 ตำบลผู้นกยูง อำเภอตากฟ้า จังหวัดนครสวรรค์ พิการทางสติปัญญาตั้งแต่กำเนิด มีอาการผิดปกติ แขนลีบ สะโพกหลุด ต่อมามีอาการแขนขาอ่อนแรง เดินไม่ได้ พัฒนาการช้า มักมีอาการชักเกร็งเป็นบางครั้ง เวลาอดนอนหรือมีอาการตกใจจะสื่อสารไม่ได้ ปัจจุบันนั้นได้จดทะเบียนความพิการและได้รับเบี้ยความพิการเดือนละ 800 บาทเรียบร้อยแล้ว ซึ่งทางด้านของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้ขอความร่วมมือให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ให้การช่วยเหลือเพื่อให้ผู้พิการเหล่านี้ได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีต่อไปค่ะ
ไป ไร้ที่พึ่งอันนี้ไร้ที่พึ่ง ไป